ธรรมชาติไปนะ วิธีเด็ดเอ่อทำไงคะ วิธีเด็ดผักหวานที่ถูกต้องทำไง
นี่เด็ด
พูดเลย เอาข้างนั้นดิ
นี่ไงเด็ดเลย
เด็ดยังไงอะ
เนี่ยตัวเนี้ยจะมีตึ๊บ
เออ อ่าสาธิตดิ
ตึ๊บ ตึ๊บ
หักแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
เพื่อเพื่ออะไร
ก็เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่ออีก นี่นี่ตัวอย่าง
ไม่ให้ดึงนะ ให้เด็ดเป็นขั้ว อ่าลองเอาเอามาให้ดู ยื่นมาให้ดู ว่าเด็ดออกมาแล้วเป็นไง
เนี่ย
อ่าก็ต้องคั่วมันก็จะออกแบบนี้นะ อืมค่ะ แป๊บเดียวได้กำหนึ่งแล้วอะ อะชูชูชู
ยี่สิบบาท
ตลาดนะ ใช่ไหมตลาดคือยี่สิบบาทได้เท่านี้
อ่ะนี่
อืม
เรามีเม็ดมันด้วยไปดูเม็ดป่ะเนี่ยเม็ดมันกินได้อร่อยด้วยเนี่ยมาดู
ค่ะ อ่ะบรรยายเลย
คนเข้าใจเหมือนเม็ดเหมือนกินได้นะอันเนี้ยจริงๆก็คือถ้าปล่อยไปไว้หนูก็ร่วง
อืม
เป็นเม็ด
อันนี้คือเม็ดผักหวาน
ใช่ไม่ไม่เหมือนเหมือนคล้ายๆแบบว่ามันออกมาแล้วแบบ ไม่เต็มที่อ่ะมันแต่ไม่ใช่มันมันไม่ใช่เป็นเม็ดนะ มันเหมือนมันเม็ดไอ
คืออะไรต้องถามผู้รู้นะ มันดอกอะเหรอ
ใช่ใช่ มันดอกอ่ะเหมือนเหมือนดอก ดอกผักหวานหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่กินได้นะ ไม่ใช่แบบออกมาเป็นลูกเนาะ
อืมอร่อยด้วย
เขาบอกว่ายิ่งเอาไปทำอาหารแล้วไหมถ้าเก็บไปขนาดนี้เนี่ย
ไม่นะ กินอยู่
ต้นนี้นะออกเป็น คล้ายๆดอก คล้ายๆเม็ดเต็มเลยอะ
เดี๋ยวต้นต้นนี้เราปลูกกี่ปีนะสองปีนะ
ไม่สองค่ะนี่นานแล้วค่ะ น่าจะประมาณ
สามปี
เกือบห้าปีอะ เยอะแล้วอะต้นนี้ออกดอกเป็นพิเศษ ออกไอ้ลักษณะแบบเนี้ย
Like a bird on a tree.
คือไปแกงกินแล้วอร่อยมากนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะ มันคืออะไร
I'm just sitting here.
เนี่ยนะลักษณะนี้นะ
I got time, it's clear to see.
ต้นหนึ่งปะ ดูดู
From up here, the world seems small.
ในสวนนี้ก็จะมีต้นผักหวานที่แบบสามารถเก็บได้ประมาณ
We can sit
แบบนี้นะคะ ประมาณ
สิบ
สิบกว่าต้นนะ
together.
เราปลูกมากี่ปี นะ
It's so beautiful,
เยอะอยู่ประมาณเกิน ห้าปีอะค่ะ
you and me.
เกินห้าปี
อ่ะนี่ต้นที่หนึ่งนะอันนี้
ลองผิด
ต้นที่หนึ่งที่ออกดอกแบบนี้
We meant to be
ลองผิดลองถูก
อันนู้นต้นที่สอง อันนี้ก็ยอดเต็มเลยเนี่ย
in the great outdoors,
ยอดมันอยู่ตรงนู้นอะยังไม่เก็บเลย
เราลองผิดลองถูกมาเยอะ
นี่จะมีต้นพี่เลี้ยงนะ
forever free.
ก็คือต้นมะขามเทศนะคะ
มันจะมียอด
พี่เลี้ยง ต้นนี้ก็ยอดเยอะ ต้นที่สาม
นี่ไงมันหลุด เก็บได้ไหม
อันนี้คือลักษณะคือยอด
เก็บได้ไหมรอสักแป๊บหนึ่งนะ
อ่อน อันนี้ให้ให้ให้เอาไว้ให้ญาติญาติเก็บไปเถอะ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะมีญาติมาหานะเราจะเก็บไว้ให้เขาเก็บ ต้นที่สี่นะ ในต้นที่ห้า ต้นที่หก ต้นที่เจ็ดอยู่นู่น ต้นที่นี้นับยังอ่ะแปด เอ็นต้นนี้ก็ออก ได้เก้า ต้นที่สิบ นู่นลืมนับ แล้วก็มี ประมาณสิบกว่าต้นอ่ะสิบเอ็ดต้นแล้วมีต้นเล็กๆต้นเล็กที่กำลังจะขึ้นนะคะ
You and me
อย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้
were meant to be
หลายหลุมอยู่
in the great outdoors,
จำไม่ได้ละ นับไม่ไหวละ อันนี้คือ
forever free.
ให้ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงเขา ตัวนี้คือให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเขา อันนี้ก็ต้นหม่อนนะอันนั้นต้นเป็นมะม่วงไอ้มะม่วงเอ่อพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะอร่อยมากโชคอนันต์หรืออะไร
Meant to be
สักอย่างใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอ่ะ
in the great outdoors,
จำไม่ได้อ่ะ
forever free.
เราเก็บได้ขนาดเออนี่ลืมนับต้นนี้ด้วยต้นนี้ก็ออกนะ นับจนหลงอะค่ะ อันนี้คือผักหวานที่เก็บมาแล้ว
แก
เออ อันนี้ เยอะอยู่ ซื้อก็น่าจะหลายบาทอยู่ตรงเนี้ย นี่ก็จะออกเรื่อยๆก็มีคนมาเก็บเรื่อยๆนะคะ
ก็ได้ขายอยู่นะ
เนี่ยต้นแค่นี้ก็รีออกออกยอดแล้วดูสิคะ แค่นี้ก็ออกยอดแล้วค่ะ เนี่ย มันจะมีญาติมาหาอยู่ก็ให้เขาไว้เก็บ นี่ก็ต้นเล็กนะคะ อันนี้คือต้นมะขามเทศที่เป็นพี่เลี้ยง อร่อยมากลูกออกลูกอร่อยมากต้นเนี้ย เป็นไงคะความรู้สึกเก็บ
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
ประสบการณ์ปลูกผักหวานเป็นไงบ้างคะกว่าจะได้เป็นแบบนี้รู้สึกยังไง
ใช้เวลาห้าปี นี่เหลือเหลือ
เกินห้าปีอะได้อันเนี้ย แต่ว่าดูแลประคบประหงม
Like a bird on a tree,
ดูแลนะต้องดูแลนะคะ กว่าเขาจะโต
I'm just sitting here.
บอกพี่น้อง
I got time, it's clear to see.
น้อง น้อง น้องจะกัดต้นผักหวานไม่ได้นะ
From up here,
อืม
นั่นไงตรงนั้นคือต้นผักหวานเลย
the world seems small.
น้องหลบเลย
We can sit together.
เนี่ยเนี่ยเยอะเลย
It's so beautiful,
แพนด้า เต็มก็เลยแบบ
you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back
ชูดอกชูขึ้นดิแบบคว่ำทำไม
to see the truth around you.
ไม่ยังหงายแบบนั่นดิ
From a distance you can tell.
เลือกเอา
Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors,
น้องแพนด้า
forever free. Ah,
กินหอยอยู่
ah.
ฟินเลยเอือกดิน